เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินทร์พัฒน์
สวัสดีครับเรื่องนี้ต้องคุยนะครับ โดยดูบอลกับแนทนะครับ มาเจอกันในช่วงค่ำๆเหมือนเช่นเดิมนะครับ ผมเซ็งมากเลยทุกท่าน <laughs> เมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้ว ประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็พอนาทีที่ 11กำลังจะพูดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ลิ้นพันกัน นะครับ มันก็เลยทำให้ผมต้องอัดใหม่หมดเลย คือบางช็อตอะ ถ้าสมมติว่าผมพูดแล้วมันแบบผิดนิดผิดหน่อยอะไรก็จะขออภัย แฟนช่องหรือว่าท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็พูดต่อแต่ช็อตเมื่อกี้ที่อัดคลิป take แรกไปเมื่อสักครู่คือมันแบบ <laughs> ลิ้นพันแบบแผลบๆเลยนะครับ แล้วมันไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องอัดใหม่ นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่จะสารภาพกับทุกท่านก็คือว่า <laughs> คือเวลาอัดคลิปอะนะครับ มันก็ผ่านการ take มาหลายครั้งเหมือนกัน <laughs> ก็จะ publish ลงไปในช่องให้ทุกท่านได้ติดตามกันได้นะครับ โอเค วันนี้ topic ที่เราจะมาคุยกันก็ต่อเนื่องมานะครับ จากช่วงเมื่อเช้าที่ผ่านมาในรายการ Bloody Hell นะครับ ซึ่ง โอเคเราชนะซันเดอร์แลนด์ไป2-0 จริงๆแล้วเนี่ยมีนักเตะหลายคนที่ผลงานดีนะครับเลนยูโรผลงานก็โอเคนะครับ หรือแม้แต่ เมสันเมาส์นะครับ ซึ่งเมสันเมาส์เองเนี่ย เป็นนัดแรกนะครับในพรีเมียร์ลีกที่เขายิงประตูได้และแมนยูไนเต็ดชนะนะครับ คือเมาส์อ่ะว่าตามตรงคือแฟนๆบางส่วนหรือว่าหลายส่วนเนี่ยไม่ค่อยเชื่อมือเชื่อไม้เชื่อฝีเท้าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าดูจากผลลัพธ์มันน้อยจริง2ซีซั่นเต็มๆนะครับ เมาส์ยิงไป1ประตู ต่อซีซั่นในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยิงได้แต่กับเบรนท์ฟอร์ดในเกมเยือนที่ Gtech Community Stadium นะครับ ซึ่ง มันกลายเป็นว่า2เกมที่เยือนเบรนท์ฟอร์ดที่เมาส์ยิงได้อะ เกมซีซั่น 2023-2024 เสมอ 1-1 คือเมาส์อ่ะอุตส่าห์ยิงได้นะ ประมาณนาที 95 มั้ง แล้วก็โดนเบรนท์ฟอร์ดตีเสมอนาที 99 อ่ะนะครับ พวกเราก็หัว อุ่นๆเลยอ่ะนะครับ แล้วก็ใช้คำว่าเพราะไม่ใช่แค่แฟนช่อง คือวันนั้นผมก็หัวอุ่นเหมือนกัน เพราะว่าเราก็เซ็งเนี่ยนะครับ คิดว่ายิงทดเจ็บจะชนะและมีทดเจ็บกว่านะครับ นาทีบาปแล้วเจอบาปกว่า แล้วก็ซีซั่นต่อมาเมาส์ก็ยิงสุดท้ายแพ้ไป 3-4 นะครับ ฉะนั้นทุกครั้งที่เมาส์ยิงได้ในลีกอ่ะ มันไม่ได้ มีความรู้สึก ยินดีนะครับของพวกเราแฟนบอลโดยส่วนมากเท่าไหร่ เพราะว่าคือยิงได้แต่ทีมไม่ชนะนะครับ เราก็จะไปโฟกัสว่าทำไมไม่ชนะ เพราะอะไรนะพิพากษ์วิจารณ์กันไป จริงๆอ่ะเมาส์เคยยิงเข้าและทีมชนะครั้งเดียว คือเกมยูโรปาลีกกับบิลเบาฤดูกาลที่แล้วนะครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด น่าจะเป็นแค่เกมเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้แล้วก็มีเมื่อคืนที่ทำได้ ก็เป็นอีกเกมที่เมาส์ทำได้ดีนะครับ แล้วก็มี แฟนช่องบางท่าน ก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เมาท์ถ้าเอาแค่ฟอร์มนะดีกว่ามาทูสคุนย่านะครับซึ่งผมว่าหลายท่านก็คงจะเป็นห่วงกุนย่าแล้วว่าตอนนี้ในบรรดา3ตัวรุกหน้าใหม่เนี่ยมีแค่กุนย่าคนเดียวที่ยังทำประตูไม่ได้ ครับทั้งที่จริงๆกุนย่า pre-season ตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่ว่ายังไม่มีประตูก็ยังต้องรอการปลดล็อกแล้วก็เรียกความมั่นใจอยู่ สิ่งเดียวที่ขอจากเมาส์ก็คือไม่เจ็บก็พอนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีประเด็นของเบนยามินเชสโกซึ่งก็เป็นอีกคนที่แฟนๆชื่นชมกันเยอะมากนะครับนอกจากประตูที่ทำได้ในจังหวะเปลี่ยนทางบอลเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีช็อตที่เชสโก้เนี่ยลงมาช่วยพักบอลตรงกลางลงมาช่วยเชื่อมเกมตรงกลางพาบอลขึ้นหน้าจ่ายบอลออกซ้ายออกขวานะครับแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าไงตัวรับบอลโด่งนะครับจากแดนหลังขึ้นมาซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้เพราะว่าอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดไม่ได้แล้วก็เป็นพระเอกของคลิปนี้คือเซเนอร์ ลัมเมนส์ครับ ผมคิดว่าหลายท่านน่าจะ พอใจกับฟอร์มของเซเนอร์ ลัมเมนส์ใน ระดับหนึ่งนะครับคือ มันมีความอุ่นใจเกิดขึ้นในความรู้สึก ของการดูลัมเมนส์เล่นนะครับอันนี้ไม่นับที่แฟนบอลในสนามเนี่ยเขาร้องเพลงแบบเขาเรียกว่าไงนี่คือ ชไมเคิลหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับหรืออะไรต่างๆที่คือถ้าฟังแค่นี้ ในมุมนึงอ่ะแน่นอนมันเหมือนเป็นการอวยเกินอยู่แล้วนะครับเพราะว่านี่คือประตูวัย23ปีที่จังหวะเซฟจังๆเนี่ยมันมีแค่2ครั้งเท่านั้นเองอ่ะเอาเซฟแบบ แน่นๆเลยนะเซฟแบบเห็นจะๆว่าเซฟแบบแค่2เซฟแล้วก็เจอกับเกมรุกซันเดอร์แลนด์ที่ไม่ได้คุกคามเยอะมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่แฟนๆเห็นมันคือมาดอ่ะมันคือการออกมาตะครุบบอลรับบอล basic เทคนิคต่างๆในการเป็นผู้รักษาประตูอ่ะมันทำให้แฟนบอลรู้สึกว่าเออเว้ย เป็นประตูแล้วเล่นแบบเนี้ยมันรู้สึกอุ่นใจนะครับแต่ที่แฟนบอลต่างประเทศเขาร้องเพลงนะครับแล้วก็เทียบกับปีเตอร์ชไมเคิลอ่ะมันคือการให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจเขา นะครับแต่มุมนึงเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่า แค่เกมเนี้ยนะครับมันไม่มีทางที่จะไปเทียบกับประตูที่ดีที่สุดตลอดกาลของสโมสรได้อยู่แล้ว นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแหละ ผมว่าณตอนนี้ลอเมนส์เอง กับการเป็นมือหนึ่งอ่ะผมว่าเขาโอเคกว่าบายินดีนะคือมันดูสอบผ่านในระดับหนึ่งนะครับในจุดที่เล่นเกมแรกแล้ว แฟนๆไม่ได้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์คือทำได้โอเคนะครับก็ถือว่าผ่านในเบื้องต้น แต่ทีเนี้ยมันมีเรื่องหนึ่งที่จริงๆอ่ะผมเคยคุยกับท่านไปก่อนหน้านี้แล้วกับการเลือกเกมในการส่งลอเมนส์ลงตัวจริงซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมเคย ให้ความเห็นไปว่าถ้าถามผมผมรู้สึกว่าเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย น่าจะเป็นเกมที่ ประเดิมลอเมนส์นะครับซึ่งตรงนี้ผมเห็นต่างกับอโมริมเลือกเกมเจอซันเดอร์แลนด์นะครับ ผมเข้าใจว่าเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดมันยากกว่ามันมีลูกกลางอากาศทุ่มไกลอะไรต่างๆและเล่นเกมเยือนนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอยากให้ลอเมนส์ได้วัคซีนที่มัน แรงๆหน่อยนะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูลเป็นเกมที่หนักมากลักษณะก็คือว่าเราผ่านเกมเจอซันเดอร์แลนด์แล้วเราเบรกทีมชาติใช่ไหมครับ เกมเจอซันเดอร์แลนด์มันเหมือนแบบเป็นโหมด easy หรือว่าแบบโหมดแบบnormal อ่ะ เขาเรียกว่าไงนะ moderate อ่ะถ้าคุณเล่นเกมคุณจะรู้จักศัพท์ประมาณนี้ก็คือแบบ ง่ายกับปานกลางแต่ลิเวอร์พูลแม่งคือแบบ legendary อ่ะคือ super hard อ่ะโคตรยากอ่ะ นะครับแล้วคุณเล่นโหมด easy กับ moderate ไปเกมหนึ่งแล้วคุณข้ามขั้นเลยอ่ะ นะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็ คือผมเข้าใจว่าเกมเจอซันเดอร์แลนด์อ่ะมันเป็นเกมที่เนี่ยลิ้นพันกันอีกแล้ว <laughs> ผมเข้าใจว่าเกมเจอซันเดอร์แลนด์นะครับมันเป็นเกมที่ ไม่ยากเพราะเมื่อวานนี้ซันเดอร์แลนด์ไม่ได้บีบพื้นที่เยอะนะครับซันเดอร์แลนด์เปิดพื้นที่ให้แมนยูไนเต็ดได้บุกขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ดันขึ้นสูงเพื่อบีบพื้นที่เท่าไหร่ไม่ได้ไปกดดันเยอะ มันก็เลยเป็นเกมที่แมนยูไนเต็ด เล่นโดยที่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้คุกคามให้มันลำบากใจมากนักนะครับแต่ว่า ท้ายที่สุดสิ่งที่ลัมเมนส์ได้ก็คือ clean sheet ตั้งแต่นัดแรกที่ได้ประเดิมลงสนามนะครับมันก็เป็น กำลังใจที่ดีได้นะครับเพียงแต่หวังว่าวัคซีนของลัมเมนส์ในเกมนี้ซึ่งมันได้ไม่เยอะมันจะเพียงพอขอให้เขาแข็งแกร่งกับตัวเองได้ในการเจอกับลิเวอร์พูลในเกมที่แอนฟิลด์แล้วกันนะครับเพราะว่าทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ยากที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับ จริงๆไม่ใช่ฤดูกาลนี้มันคือยากสุดในทุกฤดูกาลด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องที่เราจะมาคุยเกี่ยวกับเซนเนอร์ลัมเมนส์ในคลิปนี้ที่เราพาดหัวไปไม่ใช่เรื่องของการออกมากระตุ้นนะครับสั่งการเพื่อนๆหรือว่าเซฟ2จังหวะนั้นเราจะพูดถึงอีกหนึ่งมิติที่ตอนที่อยู่ที่อันทเวิร์ปอ่ะผมก็ไม่คิดว่าลัมเมนจะทำสิ่งเหล่านี้ได้ ดีมากนะครับเมื่อมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดคือมันไม่ใช่จุดเด่นของลัมเมนส์ครับจุดเด่นของลัมเมนส์ตามข้อมูลตอนที่อยู่ที่อันทเวิร์ปคือเรื่องของการเซฟ เรื่องของการใช้ basic เทคนิคในการเป็นผู้รักษาประตูนะครับทั้งการออกมาตะครุบเซฟ shot stopper อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาเด่นตอนอยู่อันทเวิร์ปนะครับ แต่ว่าจุดที่เราไม่ได้เห็นเยอะมากคือเรื่องของการออกบอล สถิติที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวานนี้ครับปรากฏว่า เซนเนอร์ลัมเมนส์ออกบอลยาวไปทั้งหมด33ครั้งครับซึ่งตัวเลข33ครั้งตรงนี้นะครับซึ่ง33ครั้ง คำว่าบอลยาวหมายถึงว่าการออกบอลที่มีระยะ40เมตรหรือว่ามากกว่านั้น การออกบอลยาว33ครั้งของเซนเนอร์ลัมเมนส์นะครับมันมากเป็น2เท่า กว่าตอนที่อัลไทบายินดีเล่นแล้วก็ออกบอลยาวไป16ครั้งในเกมเจอแมนซิตี้ แล้วก็เกมเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยบายินดีออกบอลยาวไป8ครั้งเท่านั้นนะครับฉะนั้นจำนวนการออกบอลยาวของลัมเมนส์เนี่ยมันเยอะแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะว่าลัมเมนส์ไม่ได้ถูก กดดันหรือว่าถูกบีบ press มากขนาดนั้นประตูบางคนเจอ press สูงเนี่ยจะขวดยาวทุกครั้งก็ไม่ได้ก็ต้องพยายามที่จะแปะออกข้างให้เซนเตอร์ฝั่งซ้ายนะครับที่มาช่วยแก้ press อะไรแบบนี้หรือว่าฝั่งขวาก็แล้วแต่ นะครับซันเดอร์แลนด์ไม่ได้บีบพื้นที่มากขนาดนั้นในเกมเมื่อวานนี้นะครับมันก็เลยเปิดโอกาสให้ลัมเมนส์ช่วยออกบอลยาว แต่ทีเนี้ย จำนวนการออกบอลยาวของลัมเมนส์ก็ไม่ได้เลวนะครับคือการออกบอลยาวมันไม่ได้ง่ายนะ ออกบอลยาวแล้วแม่นนะครับฉะนั้นการจ่ายบอลสำเร็จในการออกบอลยาวเนี่ยนะครับคือตัวเลขตรงนี้ก็อยู่ที่ 44% มันไม่ถึง 50 หรอกแต่มันก็ไม่ได้แย่ นะครับผมใช้คำนี้นะครับแล้วก็ในการออกบอลยาว 33 ครั้งของลัมเมนส์26 ครั้งมาจากการออกบอลยาวแบบ Open Play ก็คือเพื่อนคืนหลังมาแล้วก็หวดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีบางจังหวะที่เคลียร์ทิ้งไปบ้างแต่ว่ามันจะมี 26 ครั้งแบบ Open Play แล้วก็ 7 ครั้งจากการเตะจากประตู นะครับซึ่งจุดที่น่าสนใจอีกอย่างนะครับที่ The Athletic เขียนเข้ามาก็คือว่าเขาสามารถออกบอลเท้าซ้ายได้ดี ไม่ เป็นรองเท้าขวามากนักนะครับก็คือทำ ในการเล่นเท้าซ้ายได้ ไม่ได้เป็นรองเท้าขวาดีทั้งคู่เหมือนกันโอเคเท้าขวาอาจจะดีกว่าแต่ว่าเท้าซ้ายก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน ฉะนั้นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วนะครับการออกบอลได้ดีทั้งสองเท้ามันก็เป็นมิติที่ดีอยู่ บอลของ ฝั่งลัมเมนส์เนี่ยวางยาไปปุ๊บเป้าอยู่ที่เชสโก้โหม่งตั้งนะครับแล้วก็ช็อต2จะเป็นเอมบูโมหรือว่าเมาส์ไปเล่นต่อก็แล้วแต่ จุดที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลก็คือว่า ผมว่าเราคงไม่ไปตั้งเกมตั้งบอลใส่ลิเวอร์พูลอยู่แล้วครับ แล้วจริงๆอ่ะนิวคาสเซิลอ่ะนะครับก็เปิดแผลลิเวอร์พูลแล้วนะแม้ว่าสุดท้ายนิวคาสเซิลจะ ไม่ได้แต้มในเกมนั้นก็ตามนะครับแต่จริงๆมันก็มีหลายทีมอ่ะที่ใช้บอลยาวใช้บอลสวิชข้ามเร็วอย่างเชลซีเมื่อวานเนี่ยที่ชนะลิเวอร์พูลนะครับหลายครั้งก็คือเขาใช้บอลวางข้ามมาให้การ์นาโชวิ่ง นะครับฉะนั้นเนี่ย ผมว่าถ้าเรามีบอล direct ที่ทำได้ดีอ่ะ เรามีบอล direct ที่มีคุณภาพเราวางบอลจากประตูไปถึงเชสโก้โหม่งตั้งแล้วก็ ให้เอมบูโมเมาส์หรือว่าตัวรุกด้านบนน่ะไปเผชิญหน้ากับแนวรับลิเวอร์พูลแบบ1 ต่อ 1อ่ะมันก็มีโอกาสที่เราจะไม่ต้องเสียเวลาในการไปชวนทะเลาะนะครับไปตั้งเกมแล้วก็แก้ press ออกมาต้องไปเจอโอ้โหอีซักเอกิติเก้กักโปซาร่าโซโบโอ้โหใครก็ตามที่ press เราเป็นชั้นๆน่ะคือเราวางข้ามไปเลยอ่ะข้ามลายไปเลยให้เชสโก้ไปโหม่งตั้งเลยอ่ะ ถ้าซ้อมบ่อยๆแบบเนี้ยผมว่ามันก็ มีโอกาสที่เราจะทำประตูลิเวอร์พูลได้บ้างนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะมันเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วเราตามหน้าเสืออันนี้พูดกันด้วยสัตย์จริงแบบไม่เข้าข้างทีมตัวเองก็คือลิเวอร์พูลเป็นต่อนะครับ แม้ว่าพวกเขาจะแพ้มา3เกมนะแต่ว่าตามตรงคือเขาเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ squad ของพวกเขาเนี่ยเอาตรงๆมัน ก็ยังอยู่ในคุณภาพที่เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกอันนี้พูดตรงๆ นะครับ เราเนี่ยต้องหาความสม่ำเสมอให้ได้ก่อน เพราะว่าเรายังชนะ 2 เกมติดในลีกไม่ได้เลย นะครับ เราก็ยังต้องเล่นกับลิเวอร์พูลแบบ ทีมที่เป็นรอง นะครับ ตามหน้าเสือไปก่อน แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นแบบมีสมาธิ นะครับ เล่นไปตามแผนแล้วก็บางทีบอล direct ถ้ามันทำงานจากลัมเมนส์ขึ้นมา มันอาจจะเป็นจุดที่มีประโยชน์ก็ได้ เพราะว่า ถ้าเราดูเรื่องของการเซฟอะผมว่าเราไม่ได้ห่วงโซเนอร์ลัมเมนส์เรื่องนี้เยอะ อ่ะ โอเค มันอาจจะมีไม่ใช่อาจมันมีแน่ๆครับช็อตที่ลัมเมนส์พลาด อาจจะหวดบอลพลาด รับบอลพลาด รับบอลกระชอกเซฟไม่ได้เสียประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันมีอยู่แล้วครับ ประตูทุกคนต้องเสียประตูเพียงแต่ว่าคือช็อตที่ลัมเมนจะเสียประตูในอนาคตมันเสียแบบไหน เสียแบบเขาพลาดเอง เสียแบบ แล้วมันจะมีลูกที่เขาขาตาย ผมเชื่อแบบนั้นมันต้องมีครับ เพราะมันจะมีช็อตที่แบบยิงแบบนี้ยังไงก็เซฟไม่ได้ หรือว่า ช็อตที่เขาป้องกันไม่ได้ ฉะนั้นมันจะมีช็อตที่พวกเราอาจจะวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว ไม่มีประตูคนไหนบนโลกนี้ที่ไม่เสียประตูครับ แต่เพียงแต่ว่า นั่นแหละครับ ถ้าเราดูจาก สิ่งที่เกิดขึ้น ท่าทางต่างๆหน่วยก้าน ถ้าเราดูจากหน่วยก้านมาดูอุ่นใจแล้วก็ไว้ใจได้ในเรื่องของการเซฟประตู เพียงแต่ว่าพลาดพลาดได้นะครับ แต่อย่าพลาดเยอะ อย่าพยายามพลาดจนแบบ ให้ความมั่นใจของตัวเองมันน้อยลง ให้ความเชื่อมั่นของเพื่อนๆมันน้อยลง แล้วก็ขอให้รักษาความมั่นใจแบบนี้ไปเรื่อยๆ พลาดไม่เป็นไรนะครับปีเตอร์ชไมเคิลตอนที่ผมเคยได้สัมภาษณ์เขานะครับในงานที่คาราบาวจัดนะครับชไมเคิลบอกว่าพลาดไม่เป็นไรเลยเว้ย แต่ขอให้ เรารู้ว่าช็อตต่อไปเราต้องตั้งใจเล่น สิ่งที่มันเกิดปัญหาเยอะมากมายกับโอนาน่าคือโอนาน่าพลาดแล้ว แต่ก็ โอ้โหกลายเป็น อะไรก็ไม่รู้ออกทะเลยาวแล้วก็เป็นดีโออย่างที่เราเห็นกันไป นะครับ สิ่งที่ ลัมเมนต้องเจอคือเขาจะต้องเสียประตูแน่ๆ และอาจจะมีบางจังหวะที่เขาพลาดแน่ๆ แต่ขอให้พลาดแล้วลุกขึ้นมา แล้วโดยรวมพลาดให้น้อยที่สุด ผมว่าแฟนๆ แมนยูไนเต็ดนะครับ จะรอให้กำลังใจนะ ว่ากันไปแบบนี้นะครับ ส่วนที่พาดหัวเอาไว้ ก็เฉลยแล้วกันบางท่านบอกอะไร นะครับพาดหัวแบบนี้คืออะไร นึกไม่ถึงว่าลัมเมนจะทำ คำตอบคืออะไรคำตอบก็คือเขาออกบอลยาวได้ไม่เลวเลย แล้วการที่ประตูคนหนึ่งออกบอลยาวได้แม่นเนี่ย มันก็นำไปสู่บอล direct แล้วก็บอลยาวที่มันอาจจะเป็นหนึ่งวิธีการในการ ทำประตูใส่คู่ต่อสู้ก็ได้ แล้วบอลอโมริม โดยส่วนมากมากมากก็เป็นบอล direct อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าออกบอลยาวได้ดี มันก็จะติดอาวุธให้กับฟุตบอลของอโมริม ในขณะที่ถ้าอโมริมยังได้คุมทีมอยู่นะครับ ซึ่งนั่นแหละก็ว่าไปเป็นเกมๆนะครับ <laughs> ในสถานการณ์ของรูเบนอโมริมนะ ประมาณนี้ครับทุกท่านครับ ก็เจอกันได้ใหม่นะครับในเนื้อหาต่อๆไปคลิปนี้ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรก็ลองส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณทุกการสนับสนุนฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งกันเหมือนเช่นเดิมขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ